ตอนนี้เราอยู่ใน iFLY แล้วนะครับ เข้ามาถึงก็จะมีการลงทะเบียนชั่งน้ำหนักนะครับ ตอนนี้เมลเบิร์นนะ 10 องศา อากาศโคตรดีเลยและหนาวมาก พรุ่งนี้วันเดินทางนะครับ เราจะพาไปเที่ยวไหน ก่อนเข้าเมลเบิร์นเราจะไปเที่ยว Great Ocean Road แล้วก็บัลลารัตนะครับ เดี๋ยวไปดูเราพาเที่ยวต่างจังหวัดทางทิศเหนือตะวันตกเฉียงเหนือของเมลเบิร์นนะ แล้วก็ตามด้วยเมลเบิร์นนะครับสำหรับในส่วนของ Gold Coast ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่นี้นะครับที่ติดตามชมสำหรับคลิปนี้ สนามบินแล้วนะครับ Gold Coast เมื่อเช้าเราตื่นกันแต่6:30นะ บ้านล้างจาน เตรียมอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยอพาร์ตเมนต์ให้อยู่ในสภาพเรียบร้อยพร้อมที่จะคืนครับ
เดี๋ยวเขาจะเก็บเงินเราใจเย็นๆลูก อยู่ลงก่อนได้ครับ
แล้วก็ไปคืนกุญแจนะไอเนี้ยมันที่พักมันอาจจะดีหน่อยแต่มีข้อเสียคือมันจะคืนกุญแจคนละที่นะดังนั้นน่ะต้องให้เราต้องมีรถเช่านะเราถึงจะมาเช่าแบบนี้ได้อย่างเดี๋ยววันสุดท้ายที่เมลเบิร์นนะครับเราก็ต้องไปรับกุญแจอีกที่แล้วไปคืนกุญแจอีกที่นะไม่เหมือนตอนที่ซิดนีย์นะฮะจะบอกว่าผมมาโกลด์โคสต์เนี่ยผมเห็นตำรวจอยู่2ครั้งนะขับรถผ่านตรงหน้าอพาร์ตเมนต์ครั้งหนึ่งแล้วก็ที่สนามบินเมื่อกี้เพิ่งเดินสวนไปนะนอกนั้นไม่เห็นตำรวจเลยนะแต่เมืองนี้ดันกลายเป็นเมืองที่ปลอดภัยมากเลยนะรู้สึกแบบ safety มากๆชอบเมืองนี้จริงๆนะฮะชอบประเทศนี้ด้วยนะผู้คนนี้น่ารักแบบดีมากครับ
คุณสามารถ extra
6 นาทีก่อนหน้าก่อนเปิดเคาน์เตอร์ คุณสามารถซื้อน้ำหนักกระเป๋า
ใช่
extra ออนไลน์ได้
ใช่
เราซื้อมาใบละ 20 โล เราโหลดไปทั้งหมด 5 ใบน้ำหนักเกินมา 10 โล รู้ไหมเราต้องจ่ายเพิ่มกิโลละกี่บาท กิโลละกี่บาท
20
20 ดอลลาร์นะครับสรุปเราต้องจ่ายเพิ่มทั้งหมด 200 ดอลหรือ 5,000 บาทนะครับสำหรับ 10 กิโลที่เกินมา แล้วมาจ่ายช่องนี้นะครับ เช็คอินช่องหนึ่งแล้วมาจ่ายที่หนึ่งนะฮะ รับแต่ cash รับแต่การ์ดนะครับ ไม่รับ cash ดังนั้นนะครับชั่งน้ำหนักก่อนขึ้นเครื่องนะฮะ แล้วก็อย่าไปคาดหวังว่าเจ้าหน้าที่จะลดราคาให้นะอย่างนั้นปลอดภัยกว่าเยอะเลยนะครับ จะได้ไม่โดนแบบเรา เดี๋ยวเราจะรอขึ้นเครื่องเพื่อไปเมลเบิร์นนะครับ เดี๋ยวเจอกันครับ
A few moments later.
มาออสเตรเลียนี่ต้องไม่พลาดกิน Hungry Jack นะครับ Hungry Jack หรือก็คือ เขาเรียกอะไรนะตุน
ของลุงต้นอยู่ไหน
ที่ประเทศไทยเรียกอะไรนะ
เบอร์เกอร์คิง
เบอร์เกอร์คิงนะครับออสเตรเลียก็มีคนจดลิขสิทธิ์เบอร์เกอร์คิงไปแล้วเลยต้องเป็น Hungry Jack's นะครับนี่ดูมาจากลงทุนแมน ไม่เหมือนในไทยครับขนมปังแบบฟูนุ่มมากอร่อยกว่า ขนมปังอร่อยกว่าในไทยแนะนำให้กินเลยนะครับกำลังร้อนๆเดี๋ยวจะไปลอง Krispy Kreme ต่อเพราะว่าที่นี่ Krispy Kreme เยอะแต่เนี่ยบอกเลยนะถ้ามาต้องกินแมกนัมนะไอติมแมกนัมอร่อยกว่าในไทยเยอะนะครับคือรสชาติมันใช่อ่ะ รสชาติมันใช่เลยนะ แค่เบอร์เกอร์คิงนี่ก็แบบ อร่อยกว่าเบอร์เกอร์คิงในไทยแล้วผมเลือกเป็นแบบ บาร์บีคิวนะ หอมแบบหอมเนื้อเลยอ่ะบาร์บีคิวอ่ะเป็นเบอร์เกอร์แบบบาร์บีคิวอ่ะหอมเนื้อเลยหอมหอม อร่อยมากขนมปังมันแบบมันเหมือนกินไม่ใช่ขนมปังอ่ะมันเหมือนเป็นแป้ง dough อะไรสักอย่าง มันเด้งมากนะครับถ้าบ้านเราขนมปังจะแข็งแข็ง อันนี้นุ่มนุ่มเหมือนแบบนุ่มเหมือนเคี้ยวข้าวเหนียวอ่ะ ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเครื่องแล้วนะครับที่โกลด์โคสต์เนี่ยพอเขาถึงเวลาขึ้นเครื่องเนี่ยเขาไม่ได้มีแบบให้คนมาออกันที่หน้าประตูแล้วทุกคนมาเข้าแถวนะครับเขาบอกขึ้นเครื่องได้แล้ว 11 โมง 20 ตอน 11 โมง 10 ยังไม่ประกาศ gate เลยนะครับ 11 โมง 20 ปุ๊บประกาศ gate ปุ๊บก็คือคุณเดินออกไปจากประตูเลยง่ายๆอย่างนี้เลยนะครับไม่มีการเช็คอะไรหลายๆรอบนะฮะเดินออกไปจากประตูเลยเสร็จแล้วก็ออกมาตรงนี้เพื่อขึ้นเครื่องมันก็มีการเข้าแถวครับเมื่อกี้เราก็ใจหายเลยนะฮะนึกว่ามันขึ้นเครื่องกันหมดแล้วนะเพราะว่าเราจะเห็นคนเดินเดินไปขึ้นนะครับไม่มีการเทียบอะไรเขาเป็นสนามบินเล็กๆนะครับ ใครที่อยู่โกลด์โคสต์บินไปเมลเบิร์นบ่อยนะคนไทยที่เนี่ยช่วยมาออกความเห็นหน่อยนะเพราะว่าที่ผมสังเกตนะตั้งแต่เช็คอินนะกระเป๋านะเขาก็ไม่ดูเขาดูพาสปอร์ตแค่เล่มเดียวนะเรามากัน5คนจากนั้นเข้า Security ตรวจอะไรเนี่ยเขาก็ไม่ดูพาสปอร์ตนะจนมาถึงขึ้นเครื่องเนี่ยเขาก็ไม่ดูพาสปอร์ตนั้นนั่นหมายความว่าเขาไม่ได้เช็คเลยนะว่าคนที่ซื้อตั๋วชื่อนี้ตรงกับพาสปอร์ตไหมดังนั้นมันตามหลักทั่วไปมันจะต้องดูว่ามันมีการสับตัวคนไหมเนาะแล้วก็คนที่ขึ้นเนี่ยกับชื่อบนกระเป๋าเนี่ยตอนนี้มันไม่ตรงกันได้นะผมว่าความปลอดภัยของสนามบินนี่ยัง ไม่ค่อยดีนะครับนี่เป็นบันไดแบบไม่ต้องเดินขึ้นชันปลอดภัยบันไดอันนี้ดีมากเลยนะครับสนามบินบ้านเราน่าใช้บันไดแบบนี้นะที่ใช้อยู่ทุกครั้งนี่มันชันเกินไปนะครับมันมีเรื่องของความปลอดภัยที่ไม่ปลอดภัยนะฮะแบบนี้ดีครับ ถึงสนามบินเมลเบิร์นแล้วครับฝั่ง domestic นะที่ผมงงที่สุดเลยคือ ผู้โดยสารขาออกกับขาเข้าปะปนอยู่ในฮอเดียวกันนะทำให้ร้านแล้วก็ร้านรวงเนี่ยขายดีแล้วก็มันแน่นนะ ตอนนี้เราลงมารับกระเป๋านะที่งงอันดับ2คือจุดรับกระเป๋าอะครับต้องขอสับกล้องนะไม่งั้นคนเขาก็มองจบจุดรับกระเป๋าอะ มันอยู่ข้างๆกันนะลักษณะเหมือนสถานีรถทัวร์หมอชิดเลยครับคือแสดงว่าถ้าเกิดว่ามีใครเดินเข้ามาเขาสามารถเข้ามาได้เลยนะหยิบกระเป๋าคุณไปได้เลยแสดงว่าคนเมลเบิร์นเนี่ยเขาปลอดภัยมากนะเขาเลยไว้ใจและไม่ได้ทำมาตรการป้องกันอะไรเลยนะครับให้ดูเดี๋ยวถ่ายให้ดูพอผมรับกระเป๋าเสร็จปุ๊บผมลากไป 3 4 9ปุ๊บก็ถึงทางออกเลยคนข้างนอกที่แบบ อยู่ข้างนอกพวกพนักงาน หรือคนที่ไม่เกี่ยวมารับคนโดยสารนะสามารถไม่หยิบกระเป๋าได้เลยนะ คือเมื่อกี้ที่ถ่ายนะต้องขอสับกล้องหน้าหลังนะต้องแอบถ่ายเพราะว่าก็เกรงใจนะคนมันเยอะไงมันวุ่นวายแต่บอกเลยว่าเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์หรือแปลกประหลาดอย่างแรกแล้วที่ตั้งแต่ไปหลายสนามบินมาทั่วโลกเนี่ยอันนี้เป็นสนามบินที่แบบปะปนกันแล้วแบบทำให้รู้สึกว่ามันมาตรฐานความปลอดภัยไม่ได้มาตรฐานนะครับอาจจะเกิดจากผู้คนที่นี่ปลอดภัยมากก็ได้นะเดี๋ยวต้องมาติดตามดูกันในชีวิตการใช้ชีวิตในเมลเบิร์นนะ ว่ามันเป็นอย่างนั้นไหม รางเลื่อนรับกระเป๋านะที่คุณเห็นไกลๆนู้นเลยนะคือทางออกนะ ผมจะซูมให้ดูนะว่าจะทางออกเนี่ยคือคนเดินเข้ามาจากทางออกแล้วมาหยิบกระเป๋าคุณได้เลยนะ คือ สบายๆเลยอะร้านอาหารร้านอะไรคนก็ทั่วไปก็เดินกันอยู่แถวเนี้ยเกียร์นะครับเป็นจุดเช็คอินนะของการเจสตาร์ด้านหลังผมนี่คือจุดรับกระเป๋านะตอนนี้ผมกำลังเดินออกมาซึ่งผมจองรถซิกไว้นะเช่ารถไว้ยังไม่เจอเคาน์เตอร์ให้รถให้เช่าเลยนะครับสนามบินตรงช่วงรับกระเป๋าเนี่ยแน่นมากนะฮะแล้วก็ตอนก่อนที่จะมารับกระเป๋าโถงด้านบนเนี่ยข้างบนเนี่ยชั้น2เนี่ยเห็นไหมที่ผมชี้นิ้วไปขึ้นข้างบนนะก่อนลงบันไดเลื่อนสีเหลืองมาทั้งขาเข้าและขาออกกองรวมมันอยู่ตรงนั้นนะครับระหว่างคอยเครื่องนะแล้วตอนก่อนขึ้นเครื่องตอนเราออกจากประตูหลังจากลงเครื่องมาคนที่จะรอขึ้นเครื่องไฟต่อไปก็ยืนคอยตรงนั้นเลยนะครับคือปนกันไปมั่วเลยนะฮะจริงๆแล้วแอบสับตั๋วเครื่องบินกันได้เลยนะครับเนี่ยซึ่ง เพราะแต่ละประเทศแต่ละสนามบินเนี่ยมันวาง layout ไม่เหมือนกันเนี่ยเราจึงต้องคาดถึงสิ่งที่ไม่คาดฝันนะฮะมันไม่สามารถจะคิดแบบเหมือนเราอยู่สนามบินในไทยได้เลยนะแบบเดิมๆหน้างานอย่างเงี้ยอย่างตอนเนี้ยตอนที่เราลงมาถึงเนี่ยเราคิดว่าเราจะมาติดต่อบริษัทรับรถเหมือนลงไปถึงตอนโกโคสนะหรือประเทศไทยออกมาปุ๊บจะมีบริษัทรับรถเลยไม่มีนะครับเดี๋ยวเราต้องลากกระเป๋าไปอีกอาคารหนึ่งนะฮะเพื่อไปติดต่อรับรถนะฮะที่จองไว้คือมันไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นการจะเผื่อเวลาเนี่ยต้องเผื่อเวลาเยอะๆนะฮะ ตอนนี้เรารับกระเป๋าจากสายพานนะครับแล้วเราเดินมาอีกสักพักหนึ่งจะถึงจุดฝากกระเป๋านะครับ มีอยู่จุดเดียวในสนามบินนะเท่าที่เราหาเจอนะคนอื่นรู้ที่ไหนก็แจ้งกันใน inbox ได้นะครับเราฝาก2ใบเนี้ยตั้งแต่วันที่นี้12 13 14 15 16
10 20 30 40 10 20 30 40
จนมารับตอนวันที่ 16 ประมาณ 5 โมง จริงๆเขาคิดเป็นรายชั่วโมงนะ พอเราบอกว่าเราจะทิ้งหลายวันอ่ะเขาก็จะมี overnight charge นะเบ็ดเสร็จเลย 144 ดอลลาร์หรือ 3,000 กว่าบาทนะครับสำหรับกระเป๋า 2 ใบนี้ ดังนั้นสำหรับการมาเที่ยวต่างประเทศแบบเรานะครับหลาย ๆ วันที่ไม่ได้อยู่ในโรงแรมใดโรงแรมหนึ่งหรือไม่มากับทัวร์เนี่ยการคำนวณจำนวนกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะเพราะมันต้องคำนวณแม้กระทั่งการเช่ารถ หรือการเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งด้วยนะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมเราต้องฝากกระเป๋านะ เราไม่เอากระเป๋าไปด้วยเลยล่ะ4ใบกับการเดินทางทำไมเราต้องฝากกระเป๋าตุนฮะ
ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ไม่รู้ ไม่รู้
ไม่รู้อะไรเลยเหรอ
ไม่รู้
ได้รถแล้วนะครับ P36 ครับ กว่าจะได้นะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย3:26 นาทีนะ เนี่ยดูดิ เครื่องลงอ่ะประมาณตอนบ่าย 2:10อ่ะกว่าจะไปฝากกระเป๋า รับกระเป๋ามาทำเรื่องเช่ารถก็คือเราจองมานะของ Sixt อ่ะปกติผมใช้ที่เช่ารถ Sixt ประจำนะ ทั้งหมดก็ใช้เวลาไป ชั่วโมงกว่าๆเลยนะ นี่คือรถของเราที่เราจะใช้ออกสำหรับทริปเมลเบิร์นนะ เรานอนที่แถว airport นี้คืนหนึ่งนะ แล้วเราออกไปแถว Great Ocean Road Ballarat ก่อนนะ รวมระยะเวลา 4 คืนนะ ค่อยกลับเข้ามาที่เมลเบิร์นอยู่เมลเบิร์นอีก 5 คืนนะครับ สำหรับคำถามที่ว่าทำไมเราถึงต้องฝากกระเป๋า สิ่งนี้คือคำตอบครับ เพราะขนาดของรถเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าเราใส่กระเป๋าได้กี่ใบ ถ้าเราเอากระเป๋าไปทั้ง 4 ใบ เราต้องเช่ารถที่ใหญ่ขึ้น พอรถมันใหญ่ขึ้น ค่าเช่าต่อวันก็แพงขึ้นครับ การคำนวณจำนวนกระเป๋าเนี่ยเป็นเรื่องจำเป็นนะ เพราะมันต้องคำนวณแม้กระทั่งการเช่ารถ หรือการเดินทางจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งด้วยนะครับ
아, 진짜요? 네.
วันนี้เราเลือกนอนที่โรงแรม Hyatt Place นะครับ สาเหตุที่เราเลือกโรงแรมนี้ก็เพราะว่ามันอยู่ใกล้กับ iFly นะฮะ iFly ก็คือสำหรับวันนี้เนี่ยตอนนี้เป็นเวลาบ่าย4โมงละ จริงๆตามกำหนดการเนี่ยเราต้องขับรถไปเที่ยวบัลลารัตนะ แต่ถ้าเกิดเราขับไปเลย กว่าจะถึงที่เมืองก็น่าจะ6โมง ซึ่งพระอาทิตย์เนี่ยมันตกที่เวลา5โมงเย็นนะฮะเช็คอินเข้าไปตอนค่ำๆเนี่ยมันก็จะมีอาการหิวข้าว แล้วก็เหนื่อยมากนะครับผมก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราก็จะนอนตรงนี้ใกล้ๆกับสนามบินนะครับ เพราะว่ามันเย็นละ แล้วก็เช็คอินนอนหนึ่งคืนที่นี่นะครับ แล้วก็ไหนๆละ ปกติ iFly เนี่ยมันมีทั้งซิดนีย์แล้วก็โกโคสนะ เวลาทำทริปเนี่ยทำ plan เนี่ย ตอนแรกว่าจะไปแถวบริสเบนนะ ก็คือแถวโกโคสนะ ผมก็เลยเลื่อน iFly มาอยู่ตรงที่เมลเบิร์นนี้นะครับ แล้วก็ไปเอาโปรแกรมอื่นลงที่โกโคสแทนนะครับ เพื่อให้ตอนที่นอนใกล้ๆสนามบินเนี่ยมันจะได้ไม่น่าเบื่อนะฮะเรากำลังจะเดินไป iFly กันนะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆโรงแรมเรานี่ฮะประมาณ 600 เมตรห่างจากโรงแรมนะครับ
Your chance to be ruthless. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with
ตอนนี้เราอยู่ใน iFly แล้วนะครับ เข้ามาถึงก็จะมีการลงทะเบียนชั่งน้ำหนักนะครับ ค่าเล่นก็เล่นได้ประมาณ 30 วิ60 วินาทีเองนะครับ ก็ค่าเล่นก็ประมาณ 190 90 เหรียญนะครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งคอยดูโตกับตุนเล่นตรงนี้นะ แล้วผมกับหนึ่งเล่นรอบ6โมง จะบอกเลยว่าหิว หิวมาก เช็คอินโรงแรมไม่ทันไรตุนก็ลากมาเล่นเลยนะครับ ยังไม่ทันกินข้าวเที่ยงเลย ว้าว เท่มากเลยอ่ะ เดี๋ยวตาโตกับตุนจะบินสูงแบบนี้ไหม พอถึงชั่งน้ำหนักเสร็จนะฮะลงทะเบียนเสร็จเราก็มานั่งรอข้างบนแล้วเราก็ไปเอาชุด เอาแล้วเราชุดใส่เลยเหรอ
ใช่
ไม่ต้องถอดอะไรออกเหรอ
ถอดรองเท้าก่อน
แล้วเราก็เอากุญแจล็อกเกอร์ที่เราใส่ของมีของอะไรอยู่ในตัวเลยนะ เอาไปแลกกับชุดนะครับ ให้เขาไปเก็บ
เขามีแต่ใส่กางเกงก่อนแล้วค่อยสวมแขน
แล้วเรา
ใส่กางเกง
อ๋อต้องใส่กางเกงก่อนแล้วค่อยสวมแขน
ถอดรองเท้าก่อน
นี่ถ้าใส่กลับด้านนี่อีกหาเนี่ย ปกติเก่งแต่ถอด เราไม่ได้ซื้อแพ็กเกจที่มีหมวกกันน็อกนะ เราซื้อแพ็กเกจแค่ว่าสำหรับมือใหม่
เหรอ
เราก็เลยใส่เป็นแว่นกันลม ซึ่งเขาลดต้นทุนได้ดีมากเลย เป็นแค่พลาสติกใสครับ แล้วก็พับแล้วก็มาใส่เชือกเขาให้ใส่หมวกด้วยครับ กันขนกระจุยกระจาย
แม่เดี๋ยวเตรียมถ่ายรูปมา
แล้วน้องหนึ่งใส่ที่อุดหูไปแล้วมันฟังได้รู้เรื่องเหรอ
รู้เรื่องมันไม่ได้อุดแบบ
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They Know that we're calling it bluff. Hey, it's too late to try to go contain it. A generation fueled by creation. We live lives on a small screen nation. We control the airwaves, no negotiation. I refuse to think we need saving. Something good will come from creation. And when we think that the world is too anxious, we'll adapt, evolve, survive, and save it. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough, yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. Hey, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff. You got me like, oh yeah. I think that we've all had enough. Sick of dealing with the old plan. They know that we're calling it bluff.
กว่าจะได้ถอดหมวกนะครับ คันหัวมากนะครับ
คันหูไม่รู้เป็นอะไร
จะบอกว่าตอนที่อยู่ในนั้นนะโอ้โหผมเสียงดังขนาดนี้เลยเหรอมันไม่ได้ยินนะว่าอุดหูตอนที่อยู่ในนั้นนะครับรู้สึกเหมือนตัวเองเป็นปลาทองอ่ะ
พ่อมึง
หมา แล้วทุกคนมองเราอยู่อ่ะแล้วเขาเหมือนนั่งมองเราอยู่ในอควาเรียมแล้วเราก็เป็นปลาทอง เหมือนมากครับ จะทำการแก้ผ้าแล้วนะครับ เล่นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้เรากำลังเดินกลับโรงแรมเพื่อไปกินร้านอาหารในโรงแรมนะครับ เพราะว่าเรามีเวลาน้อยนะพรุ่งนี้ก็ต้องออกแต่เช้า
เพราะว่าฟ้ากดร้านอาหารนะแล้วมันเผลอไปอยู่ในโรงแรม
ตุนลองบอกดีว่าเนี่ยคุณรู้ไหมว่าเขาบอกพอเล่นเสร็จอ่ะเราเล่น2 session อ่ะ session ละ30 วินาทีมั้งเสียไป90 เหรียญ91 เหรียญต่อคนนะ แต่พอเล่นเสร็จอ่ะเขาจะมีแพ็กเกจให้ซื้อ 4 ครั้ง 70 เหรียญแล้วก็ 10 ครั้ง 140 เหรียญตอนนี้นะครับตุนซื้อไปแล้วนะครับ
โอ้
เป็นคนเดียวที่ชอบนะครับซื้อ 140 เหรียญจะกลับมาเล่นใหม่ในวันที่ 19 กรกฎาคมนะครับเราต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อให้น้องตุนเล่นคนเดียวนะครับชอบมากเล่น2 session นะใช่ไหม
คนแรก
ต้องเสียค่ารถมาเนี่ยเป็นไงบ้างตุน
มันสนุก
รู้สึกยังไง
มันเยี่ยม น้องคุณได้ไปเลเวล2ด้วยเขาเริ่ม
เลเวล2ทำอะไร
ผ่านเลเวล2ก็คือเขาเลี้ยวไง
ไม่เลี้ยวเมื่อกี้ตุนเนี่ยเขาเข้าไปเล่น2ครั้งนะครับแล้วก็ขอซื้อหน้างานเลยอีก2ครั้งตอนนี้กำลังเล่นอยู่นะบอกเขาขอเพิ่ม2รอบนะแล้วจ่ายตังค์เพิ่ม
ที่เขาเลี้ยวอ่ะมันต้อง
พอเราขอเพิ่ม2รอบตอนที่เราเล่นอยู่อ่ะเขาจะคิดตังค์เพิ่มแค่ประมาณ
20ต่อรอบ
30 เหรียญต่อรอบนะแต่เขา
ต่อ 2รอบ
2ต่อ2รอบตุนก็เลยเบิ้ลเป็น1นาทีอะไรเงี้ยเมื่อกี้เขาเล่นนานอยู่ถ้ามาเล่น iFLY ก็ถ้าชอบก็บอกเขาตรงๆตอนนั้นเลยนะครับว่าขอเพิ่ม ตอนนี้เมลเบิร์นนะ10 องศาอากาศโคตรดีเลยและหนาวมากไม่ได้ใส่รองจอนด้วยมีแค่เสื้อ2ชั้นกับเสื้อแจ็คเก็ต
When we finish the video, don't forget to click the like and subscribe buttons and hit the bell so you don't miss out on our new videos. Thank you.
ดูคลิปจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กับ subscribe และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากพวกเราขอบคุณครับ